สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับชัดอีกแล้วนะคะ วันนี้ชัดก็มีเทคนิคแล้วก็ gadget ดีๆ มานำเสนอทุกคนอีกแล้วค่ะ วันนี้ค่ะชัดจะมาสอนวิธีการ Live ลง Facebook นะคะ โดยผ่านเจ้าตัวนี้ค่ะ GoPro Hero 7 Black ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าเราจะต้องทำยังไงบ้าง ถึงจะ Live ผ่านเจ้าตัว GoPro นี้ลง Facebook ได้นะคะ ไปดูกันค่ะ ค่ะ เริ่มแรกนะคะ เราก็มาที่ GoPro ของเราก่อนค่ะ เปิดเครื่องนะคะ จากนั้นเราก็สไลด์หน้าจอลงมาค่ะ Preference นะคะ แล้วก็กดเลือกเข้าไปเลย จากนั้นก็เลือก Connections ค่ะ แล้วเราก็เลือก Connect Device แล้วก็สุดท้ายค่ะเลือก GoPro App ค่ะ เขาก็จะมีวิธีการอยู่ 2 ข้อนะคะ ให้เราเข้าไปที่ GoPro App ในสมาร์ทโฟน iPad หรือว่าในคอมพิวเตอร์ของเราค่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลย เราก็มาที่สมาร์ทโฟนค่ะ เช็คก่อนว่าเราเปิดทั้ง Wi-Fi แล้วก็ Bluetooth ในสมาร์ทโฟนเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราก็เข้าไปที่แอปพลิเคชันของ GoPro ค่ะ แล้วเราก็เลือกไอคอนตรงมุมซ้ายบน แล้วก็เลือก Add Camera โอเค แล้วก็เลือก Connect Camera ค่ะ แล้วก็กดแพ้ได้เลย เขาก็จะเชื่อมต่อกันแล้วนะคะ แล้วก็ Save New Name เรียบร้อย แล้วก็ กด Let's go ได้เลย กด Join นะคะ นี่ค่ะ เขาก็จะพร้อมที่จะ Live แล้วนะคะ เราก็กด Live ค่ะ แล้วเราก็เลือกได้ว่าเราจะ Live ลง Facebook YouTube หรือว่าเป็น แอปอื่นๆนะคะ จะเลือก Facebook แล้วกันค่ะ แล้วก็กด Set up Live ได้เลย เสร็จแล้วนะคะ เขาก็จะมีข้อมูลขึ้นมาให้เรานะคะว่า เราจะ เชื่อมต่อกับ Wi-Fi อะไรนะคะ ชัดขอเลือก โอเคจากนั้นเราก็เลือกได้ค่ะว่าเราจะแชร์ให้ใครเห็นบ้างนะคะ มีทั้ง สาธารณะแล้วก็เพื่อนค่ะ โอเคแล้วก็สามารถเขียน describe รายละเอียดของการ Live ของเราลงไปได้ด้วยนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีความละเอียดของวิดีโอค่ะ จะเลือกเป็น 720 หรือ 480 ก็ได้ ชัดเอาคมชัดสุดเลย แล้วเราก็สามารถเลือกได้ค่ะว่าเราจะเซฟ การ Live นี้นะคะ ลง SD card ด้วยหรือเปล่านะคะ แต่ชัดไม่เซฟละกัน โอเค แล้วก็เลือกได้ว่าเราจะเชื่อมต่อลง Facebook Account ไหนนะคะ จากนั้นเราก็ set up ไปเลย โอเคค่ะ จากนั้นเราก็ go live ได้เลย นี่ค่ะ เท่านี้เราก็ Live เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ เราเข้าไปดูดีกว่าว่า เนี่ย view your live stream ใน Facebook นะคะ ชัดก็จะเข้าไปที่ Facebook ของชัดค่ะ แต่เขาจะมีความ delay อยู่นิดนึงนะคะ จะเห็นว่าใน GoPro ของเรากับ ตรงนี่นะคะ จะเห็นว่าใน GoPro ของเรากับ ใน Facebook Live นะคะ เขาจะมีความ delay อยู่นิดนึงชัดจะเอาให้ดู นี่เขาจะช้ากว่าประมาณนาที2นาทีประมาณนี้ค่ะ จะเห็นว่าภาพเขาจะไม่ค่อยตรงกันนะคะ ใน Facebook จะมีความ delay อยู่นิดนึงค่ะ โอเค เท่านี้เราก็ Live ผ่าน GoPro ลง Facebook หรือ YouTube ได้ง่ายๆแค่นี้แล้วค่ะ โอเค เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆสำหรับเทคนิคดีๆที่ชัดนำมาเสนอวันนี้ค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมสำหรับใครนะคะที่มีคำถามหรือมีคอมเมนต์ค่ะ สามารถพูดคุยกันใต้โพสต์นี้ได้เลย ก่อนจากกันไปชัดก็ขอฝากไลค์แชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ชัดด้วยนะคะ ไว้คลิปหน้าชัดมีเทคนิควิธีอะไรเจ๋งๆ มานำเสนอทุกคนอีกฝากติดตามด้วยนะคะ วันนี้ชัดขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย